ในส่วนประเด็นต่อมานะครับยังร้อนแรงเช่นกันนะครับคือประเด็นเรื่อง
อืม บิ๊ก
หลังจากความคืบหน้าวันก่อนน่ะไปค้นบ้านบิ๊กโจ๊กนะครับแล้วก็มีการขยายผลหลายเรื่องเลยนะครับทั้งในส่วนเรื่องของบ้าน5หลังที่อยู่ในซอยวิภาวดี60ที่ถูกค้นเนี่ยปรากฏว่าชื่อผู้ที่ครอบครองเนี่ยปรากฏว่าไม่ใช่ของบิ๊กโจ๊กนะ
โจ๊ก ค่ะ
เป็นของเฮียแตม
อืม
เนี่ยเป็นญาติสนิทหรือว่าเพื่อนสนิทกับบิ๊กโจ๊กนะครับก็เป็นนักธุรกิจขนส่งรายใหญ่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับแล้วก็มีถึงเรื่องเส้นทางการเงินที่พบว่าเชื่อมโยงกับคนสนิทบิ๊กโจ๊กด้วยนะครับช่วงนี้เรามีคลิปสัมภาษณ์บิ๊กโจ๊กนะครับเราไปชมกันครับ
ค่ะ
ก็เรียนตรงว่าบ้านเนี่ยมันมี5หลังนะครับซึ่ง ผมก็ต้องเรียนว่า คุณแต๋มเนี่ยนะครับเขาเป็นเศรษฐีอยู่อุดร ก็เป็นญาติผู้ใหญ่ผมนะครับ เมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับนะคุณแต๋มก็เคยไปให้การที่ปปช.นะครับว่าเป็นญาติผู้ใหญ่ผมก็มีบันทึกอยู่ปปช.นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับเขามีบ้านอยู่กรุงเทพนะครับนะเขาก็ให้ผมอยู่ที่บ้านนะครับผมก็จ่ายค่าเช่าเขาด้วยความเกรงใจผมก็พักอยู่2หลังเป็นทาวน์เฮาส์นะส่วนอีก3หลังนะไม่มีใครอยู่นะครับผมก็จ่ายแค่2หลังอีก2หลังก็ รกร้างก็มันไม่มีใครก็เก็บของนะครับเขาก็ไม่ได้มาอยู่นะครับนะเมื่อไม่มาอยู่ผมก็ให้ลูกน้องผมก็ไปพักบ้างแต่ไม่ใช่ไปนอน นะครับนะมันก็มีแค่นี้นะครับนะเพราะฉะนั้นผมมองว่าเดี๋ยว ผมก็บอกที่แต๋มเขาแล้วว่าวันนี้ทราบว่าสื่อโทรไปหาเขาเยอะนะครับนะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะเขาจะให้สัมภาษณ์นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะเปิดตัวเลยให้สัมภาษณ์นะครับแต่ควรจะเป็นช่วงบ่ายนะพร้อมทนายเขาอะนะครับ
มันมีประเด็นว่าเฮียแต๋มเขาบอกว่าไม่ได้เป็นญาติกันหรือว่าไม่ค่อยได้รู้จักกันเพิ่งมารู้จักกันตอนปี5554ไหมคะอันนี้มันยังไงคะประเด็น
ผมว่าไม่ใช่เขาตอบหรอกนะครับนะคนน่าจะไปพูดนะครับนะ คือมันไม่ใช่เขาตอบนะเดี๋ยวต้องฟังจากเขาตอบนะครับ
เรารู้จักกันมาตอนปีไหน
โอ้ผมจำไม่ได้มันน่าจะ30 กว่าปีแล้วนะครับ
เริ่มต้นจากการรู้จักกันยังไงได้ไหม
ก็รู้จักกันโอ้โหรู้จักกัน ตั้งแต่ผมยังเป็นสารวัตรอยู่นะครับมันนานมากนะครับก็เหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่เราคนเนี่ยนะครับนะเขาก็เหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่นะครับนะก็เคารพกันมากนะครับนะลูกเต้าเขาก็เป็นทหารนะครับนะนะครับลูกเต้าเขาก็จบในร้อยจบรเราก็มีความผูกพันกันนะครับนะว่าไอ้เรื่องแค่นี้แล้วผมก็ต้องเรียนว่า เอาเงี้ยหลักก่อนนะครับ คือเฮียแต๋มเนี่ยนะครับเขามีธุรกิจเนี่ย จากการที่เขาไปให้การที่ปปช.เมื่อ10 ปีแล้วเนี่ย ปีนึงเนี่ยเขามีรายได้เนี่ยประมาณ700 ถึง 800 ล้าน หลักก่อนคือว่าวันนี้กำลังทำอะไรอยู่ กำลังจะสอบสวนผมใช่ไหมครับว่า เฮียแต๋มเนี่ยทำเว็บพนันหรือเปล่า ก็ในเมื่อเฮียแตมเนี่ยเขาเงินเขาบริสุทธิ์ถูกไหมครับเขามี cash flow เนี่ยปีละ700-800 ล้าน นะครับแต่เพราะนั้นการที่ผมเช่าบ้านเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ มันผิดถูกไหมครับเพราะเขาไม่ใช่เป็นเว็บพนันถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้มันไม่มีปัญหานะครับแล้วการเช่าบ้านเขาเนี่ยผมก็ทำรายงานไปปปช.นะครับว่าเช่ามีสัญญาเช่าเรียบร้อยนะครับนะค่าน้ำค่าไฟผมก็จ่ายเองแต่เบอร์ว่าไอ้ลูกน้องผมเนี่ย มันไปใช้เว็บโทษมันไปใช้บัญชีม้าจนกระทั่งเงินมันไปพันกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องแยกให้ได้ว่าเงินผมเนี่ยมันคือส่วนไหน นะแต่วันนี้ ถ้าพูดถึงคนทำธุรกิจไอ้เงินของผมเนี่ยมันมากกว่าเงินเว็บพนัน ก็แสดงว่าผมเนี่ยเอาเงินมาทำงานมากกว่าเว็บพนันมากกว่าเงินเว็บพนันนี้เข้าใจไหมฮะนะเพราะปกติเนี่ยไอ้เว็บพนันมันต้องเป็นร้อยล้านแต่นี่มันมีที่ไหนล่ะจ่ายแค่ร้อยอะไรนะค่าโทรศัพท์ 1,700ค่าโทรศัพท์ 1,500นะรักษาแม่2.8 ล้าน มันไม่มีหรอกรวมแล้ว3 ล้านกว่ามันก็เป็นเงินของผม นะครับแล้ววันนี้เอาลูกน้องผมไปสอบให้หมดนะลูกน้องผมก็ต้องบอกว่าผมไม่ควรให้ตังค์ นะครับเพราะว่าถ้าผมไม่ให้เงินส่วนตัวไปทำงานเนี่ยนะครับผมบอกนะเดือนเดือนเนี่ยผมจ่ายเงินส่วนตัวผม มากแล้วกันนะครับในการทำงานนะครับนะใครอยู่ใกล้ผมก็จะรู้แล้วตกใจแล้วกัน แต่นี้ถามว่า ถ้าผมไม่ทำขนาดนี้ นะสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเอาเงินที่ไหนมาให้ผม นะครับแม้แต่ผบ.ก็รู้ว่าผมใช้เงินมากขนาดไหนในการทำงาน
ค่ะบิ๊กโจ๊กนะคะก็ได้เคลียร์ประเด็นค่ะเรื่องของบ้าน5หลังนะคะ